ท่านผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นได้ทางช่อง สี่ เพชรบุรีเคเบิลทีวี ในช่วงแรกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ช่วงต่อไปเวลา หนึ่งนาฬิกา หกนาฬิกา และ สิบสามนาฬิกา โดยสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี ซี ที วี สองศูนย์หนึ่งแปด
ข้างในมีห้องแอร์ไว้สำหรับรองแขกผู้มีเกียรติสมมุติว่าอากาศร้อนมันก็มาทานได้ แล้วก็อย่างเมนูแนะนำอาหารของเราวัตถุดิบที่มาคือเนื้อปูแกะใหม่ๆทุกวัน หอยตลับผัดน้ำพริกเผาเป็นเมนูแนะนำที่ร้าน มาใหม่ทุกวันปลาก็มาใหม่ทุกวัน แล้วก็มีอาหารปลา มีแกงเนื้อ มีแกงป่าไก่บ้าน มีเนื้อแดด มีทุกอย่าง เมนูแนะนำของร้านที่ลูกค้าสั่งประจำก็คือปลากระพงนึ่งมะนาว เนื้อปูดผงกะหรี่ แล้วก็ปลาทูแดดเดียว ปลาหมึกทอดกระเทียม ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง ถึงเที่ยงคืนนะคะ ร้านตั้งอยู่ตรงโพไร่หวาน ถ้าสังเกตง่ายๆก็ข้าม ข้ามสะพานรถไฟมา ประมาณ สองร้อย เมตร ร้านจะอยู่ขวามือ ถ้ามาจากหาดเจ้าก็เลยหน้าราชภัฏมา เลยตลาดทุ่งลมมา ร้านจะอยู่ซ้ายมือค่ะ ค่ะสำหรับ ลูกค้าที่ว่าอยากจะมาทานอาหารแบบมีเด็กๆหรือเป็นครอบครัวหรือ วันเกิดกินแชร์ก็มาสำรองจองโต๊ะได้ข้างในนี่เรารับลูกค้าได้ประมาณห้าสิบคน ข้างนอกได้อีกห้าสิบคนค่ะ คือ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สอง ค่ะ สำรองจองโต๊ะได้เลยค่ะ
สนับสนุนช่วงรายการข่าวโดย พี เอส House บริการห้องพักราคาประทับใจ
สวัสดีค่ะ ติดตามชมข่าวกับทีมข่าวเพชรบุรีเคเบิลทีวี เริ่มข่าวแรกกันที่ สวประดิษฐ์ลงพื้นที่ตำบลบางจากและตำบลธงชัย แก้ไขปัญหากองผักตบกีดขวางทางน้ำ เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมพื้นที่นาข้าว เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม นายประดิษฐ์เหลืองอร่าม สมาชิกวุฒิสภา พร้อมด้วยนางอุไรมีช่วย กำนันตำบลธงชัย นายพิษณุจางศรี สอบต.ธงชัยหมู่ห้า นายณรงค์ศักดิ์หมู่แฮม สอบต.ธงชัยหมู่ห้า และนายสัญชัยสิริ วิศวกรโยธาบริษัทซิโนไทย ผู้รับเหมาโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ลงพื้นที่บริเวณคอสะพานทางข้ามการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ตำบลบางจาก อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี นำชาวบ้านและคนงาน รวมทั้งรถแบ็คโฮและเครื่องจักรจากอบต.บางจากช่วยกันขุดร่องคลองกำจัดผักตบและวัชพืชที่กีดขวางทางน้ำเพื่อเปิดทางระบายน้ำในคลองบางจาก แก้ไขปัญหาน้ำท่วม พื้นที่นาข้าวในพื้นที่ตำบลธงชัยและตำบลบางจาก นายประดิษฐ์เหลืองอร่ามสมาชิกวุฒิสภากล่าวว่าปัญหาเกิดน้ำท่วมพื้นที่ดังกล่าวเกิดจากมีผักตบและวัชพืชกีดขวางทางน้ำทำให้น้ำไหลไม่สะดวกจึงประสานกับบริษัทซิโนไทย ซึ่งเป็นผู้รับเหมาโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ช่วยเอารถแบ็คโฮมาช่วยขุดลอกทางน้ำในส่วนที่เครื่องจักรทำไม่ได้ อบต.กำนันและชาวบ้านในพื้นที่ก็ช่วยกันเคลียร์ผักตบบนผิวน้ำจนหมด ซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาได้ระดับหนึ่งนายสัญชัยสิริวิศวกรโยธาบริษัทซิโนไทย ผู้รับเหมาโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่กล่าวว่า ผักตบจำนวนมากไหลมาจากคลองบางจาก จนเกิดสะสมบริเวณคอสะพานของการก่อสร้างรถไฟทางคู่ จึงจำเป็นต้องช่วยกันเคลียร์ผักตบที่กีดขวางทางน้ำออกให้หมด ซึ่งการแก้ปัญหาเบื้องต้น ช่วงปลายที่ติดกับงานก่อสร้างตอม่อจะใช้เครื่องจักรในการขุดลอกคลอง และหากจุดไหนใช้เครื่องจักรไม่ได้ ก็จะให้คนงานช่วยกันทำจนเสร็จเรียบร้อย ประกันสังคมเพชรบุรีคิกออฟฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า ที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางทิวันรัตน์ อังกินันท์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานพิธีเปิดงาน Kiss of Healthy Thailand เพื่อผู้ประกันตนโดยการให้สิทธิผู้ประกันตนอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรี ณ สถานพยาบาลที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด โดยมีนางสาวเอกรัตน์ นาคาคง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี นายธนัชชัย ปัญญาสุรฤทธิ์ ผู้ตรวจราชการกรมสำนักงานประกันสังคม นางรัศมีสุดโต ประกันสังคมจังหวัดเพชรบุรี นายแพทย์เพชรฤกษ์แทนสวัสดิ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี นายแพทย์ชุมพลเตชะอำไพ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการกระทรวงแรงงานและผู้ประกันตนเข้าร่วมงาน ที่ห้องนพเก้า อาคารพิคเนศวรสุรสังกาศ ชั้น เก้า โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรี นางสาวรัศมีสุดโตประกันสังคมจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่า งานดังกล่าวจัดขึ้นเนื่องจากคณะกรรมการประกันสังคมและที่ปรึกษาได้มีมติเห็นชอบให้เพิ่มรายการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคกรณีวัคซีนไข้หวัดใหญ่ให้แก่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่มีอายุตั้งแต่ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ได้รับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ณสถานพยาบาลที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดปีละหนึ่งครั้ง โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เริ่มให้บริการได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ให้บริการในระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมของทุกปีสำหรับขั้นตอนการขอรับบริการของผู้ประกันตนที่มีอายุตั้งแต่ ห้าสิบ ปีขึ้นไป ที่มีความประสงค์จะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ขอให้ผู้ประกันตนติดต่อขอรับบริการในสถานที่พยาบาลตามสิทธิการรักษา โดยแจ้งลงทะเบียนขอรับบริการล่วงหน้า เพื่อให้มั่นใจได้ว่าจะได้รับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่แน่นอน เมื่อไปรับบริการตามวันเวลาที่ลงทะเบียนไว้ หรือสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนประกันสังคมโทร หนึ่งห้าศูนย์หก กรมทางหลวงทุ่มงบ หนึ่งร้อย ล้าน สร้างถนนยกระดับข้ามสามแยกท่ายางเพื่อแก้ไขปัญหาการจราจร เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม นางสาวเอกรัตน์ นาคาคง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานเปิดเวทีการแสดงความคิดเห็น และเลือกแบบก่อสร้างปรับปรุงทางแยก และยกระดับความสูงของผิวจราจร พร้อมทั้งก่อสร้างจุดกลับรถใต้ทางแยกบริเวณสามแยกท่ายาง ด้วยงบประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาท โดยมีนายประทีป นทีทวีวัฒน์ นายอำเภอท่ายาง นายณัฐีขวัญแพร ผอ.แขวงทางหลวงเพชรบุรี นายสาธิต อุ่ยตระกูล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเพชรบุรี เขตสอง นางนฤมล กิจพ่วงสุวรรณ นายกเทศมนตรีตำบลท่ายาง หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง พร้อมด้วยผู้นำชุมชนและประชาชน เข้าร่วมแสดงความคิดเห็นที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลท่ายาง ทั้งนี้สืบเนื่องจากปัจจุบันสภาพปัญหาการจราจรบนท้องถนนโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลและวันหยุดราชการเกิดการติดขัดเป็นจำนวนมาก ซึ่งในพื้นที่อำเภอท่ายางโดยเฉพาะบริเวณสามแยกท่ายาง ปัจจุบันมีการติดตั้งสัญญาณไฟจราจร จึงทำให้เกิดปัญหารถติดและเสี่ยงกับการเกิดอุบัติเหตุ ดังนั้นเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาโครงข่ายทางหลวงจึงมีโครงการปรับปรุงทางแยกดังกล่าวโดยยกระดับความสูงของผิวจราจรและก่อสร้างทางกลับรถใต้ทางแยก เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้เส้นทางและเป็นการสนับสนุนด้านการท่องเที่ยวอีกด้วย ดังนั้นกรมทางหลวงจึงได้กำหนดทำโครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลขสี่ ปรับปรุงทางแยกท่ายางระยะทาง หนึ่งจุดศูนย์ห้าศูนย์ กิโลเมตร ด้วยงบประมาณที่นายสาธิต อุ่ยตระกูล สสเขตสอง จังหวัดเพชรบุรี ประสานต่อรัฐบาลและได้รับอนุมัติจากสภาด้วยวงเงินงบประมาณจำนวน หนึ่งร้อย ล้านบาท จากงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยกรมทางหลวงได้ดำเนินการออกแบบการก่อสร้าง ปรับปรุงทางแยกท่ายางออกเป็น สาม แบบ สำหรับการร่วมการแสดงความคิดเห็นและการตัดสินใจร่วมกันนั้น ประชาชนเสียงส่วนใหญ่ ได้มีมติเลือกให้ทางกรมทางหลวงใช้แบบลักษณะแบบ Teardrop Double โดยเวนคืนที่ดิน ร่วมกับทำทางลอดใต้สะพาน โดยจะสร้างทางยกระดับตามแนวถนนเพชรเกษม แล้วจะทำวงเวียนเข้าออก อย่างไรก็ตามวิศวกรของกรมทางหลวงจะดำเนินการประยุกต์แก้ไขแบบก่อสร้างตามที่ประชาชนร้องขอ และจะเขียนแบบมานำเสนอให้ประชาชนได้ทราบ ก่อนที่จะมีการลงมือก่อสร้างและปรับปรุงทางแยกท่ายางต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สิบสาม นำน้ำดื่มไปมอบให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วม พร้อมให้กำลังใจหลังช่วยชาวบ้านพ้นวิกฤต พันเอกนพดล ระวีวรรณ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ สิบสาม หรือ นพค สิบสาม สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย ได้ลงพื้นที่บ้านใหม่ร่างหมู่ที่สอง ตำบลบางคก อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี เพื่อเยี่ยมและให้กำลังใจพร้อมมอบน้ำดื่มให้ชาวบ้านกว่า ห้าสิบ หลังคาเรือนที่ประสบภัยน้ำท่วม หลังจากชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สิบสาม นำโดยนาวาโทณรงค์ ขำเขียว นายทหารกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สิบสาม ได้ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วม เนื่องจากน้ำในแม่น้ำล้นตลิ่งจนสถานการณ์ความเดือดร้อนของชาวบ้านคลี่คลาย นายเอกนพดล ระวีวรรณ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สิบสาม กล่าวว่า ตั้งแต่ทราบข่าวว่ามีสถานการณ์ภัยพิบัติน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้สั่งการสำนักงานภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาให้เร่งดำเนินการให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน และแม้ว่าปริมาณน้ำจะลดลงไปแล้ว เราก็ยังให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง และอยากจะให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่บางคกแห่งนี้และสัญญาว่าทหารจะอยู่ช่วยจนกว่าจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้
ครับตั้งแต่ทราบข่าวนะครับว่ามีสถานการณ์ภัยพิบัติน้ำท่วมในพื้นที่นะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ผมนะครับโดยนตพครับหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้สั่งการมายังสำนักงานภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับให้หน่วยในพื้นที่นะครับซึ่งผมพันเอกนพดล ละวีวันผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสามนะครับก็ได้เร่งดำเนินการนะครับให้การช่วยเหลือนะครับโดยการจัดกำลังพลนะครับพร้อมยุทโธปกรณ์นะครับมาทำการช่วยเหลือในการขนย้ายสิ่งของในพื้นที่แห่งนี้นะครับจะเห็นได้ว่าตั้งแต่น้ำท่วม ในเพชรบุรีนะครับน้ำจะหลากมาในพื้นที่นี้คือหมู่สอง บ้านตำบลบางครกนะครับอำเภอบ้านแหลมแห่งนี้นะครับ น้ำนะครับจะลดลงตามลำดับนะครับแต่ปัจจุบันนะครับเราก็ยังให้การสนับสนุนนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับในส่วนนี้ก็อยากจะให้กำลังใจนะครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่บางครกแห่งนี้นะครับทหารนะครับจะไม่จะไม่ละทิ้งประชาชนไปที่ไหนนะครับจะอยู่ช่วยจนกว่าจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ครับขอบคุณครับ
สารพันปัญหามีคำตอบ คุณทราบหรือไม่ว่างานวันกาชาดมีครั้งแรกในรัชสมัยใด หนึ่ง รัชกาลที่เจ็ด สอง รัชกาลที่แปด สาม รัชกาลที่เก้า
ติดตามชมข่าวบริการค่ะ
สนับสนุนข่าวโดยเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาโรบินสันเพชรบุรี สอบถามโปรแกรมหนัง โทร ศูนย์ สาม สอง สี่ เก้า หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง ช่องทางการติดต่อห้างหุ้นส่วนจำกัดเพชรบุรีเคเบิลทีวี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ สอง ห้า หก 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 แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ติดต่อฝ่ายข่าวต่อ หนึ่งสอง หรือที่แฟนเพจ Facebook ข่าวเพชรบุรีโดยเพชรบุรีเคเบิลทีวี แฟกซ์ต่อ หนึ่งสาม ฝ่ายบัญชีต่อ หนึ่งสี่ ฝ่ายช่างติดต่องานติดตั้งและซ่อมบำรุงต่อ หนึ่งแปด หรือที่สายด่วน ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก สอง ห้า ห้า สอง เก้า
สวัสดีค่ะสำนักงานจัดหางานเพชรบุรีนะคะ มีภารกิจหลายด้านค่ะที่เราจะต้องแจ้งให้ประชาชนนะคะได้รับข่าวสารแต่ทีเนี้ยข่าวสารหนึ่งก็คือจะเป็นข่าวสารในเรื่องของการบริหารจัดการต่างด้าวการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวเป็นภารกิจหนึ่งที่คนไทยห่วงใยว่าอาชีพเนี้ยทำไมอ่ะเวลาคนว่างงานโควิดแล้วทำไมถึงยังให้ต่างด้าวทำงานอะไรเงี้ยนะคะทุกคนก็เป็นห่วงว่าทำไมไม่จ้างคนไทยทำไมไม่จ้างคนไทยแต่ทีเนี้ยเราก็อยากให้ทุกท่านได้รับรู้ว่างานอะไรบ้างที่เราหวงสงวนไว้ไว้ให้คนไทยเพื่อเป็นการที่จะอนุรักษ์อัตลักษณ์ของความเป็นไทยและเก็บอาชีพนี้ไว้ให้กับคนไทยนะคะตรงเนี้ยเราจึงได้มีการอยากให้ทุกท่านได้รู้ว่าได้รู้ว่าอาชีพอะไรที่เราสงวนไว้ให้ท่านนะคะไว้ให้คนไทยทั้งหมดอาชีพอะไรที่เราให้คนไทยทำได้ซึ่งเดิมนะคะประกาศเนี่ยประกาศในราชกิจจานุเบกษาในเรื่องของงานห้ามเรามีทั้งหมดเนี่ยนะคะตั้งแต่ปีสองห้าสองสองมีทั้งหมดสามสิบเก้าอาชีพแต่สามสิบเก้าอาชีพท่านรู้ไหมคะว่ามันมีบางอาชีพที่คนไทยไม่ทำอย่างเช่นอาชีพกรรมกร ประมงก็ไม่มีคนไทยทำอันนี้นะคะเขาจึงมีการปรับเปลี่ยนนะคะการปรับเปลี่ยนว่าอาชีพเนี้ยยกให้คนต่างด้าวไปทำเลยแต่การที่จะให้ทำมีเงื่อนไขว่าจะทำอย่างไรบ้างอย่างเช่นณตอนนี้จากเดิมสามสิบเก้าอาชีพเราเปลี่ยนมาเป็นสี่สิบอาชีพเพราะเนื่องจากมีข้อเรียกร้องอย่างเช่นว่าอะไรคะประมงไม่มีคนไทยทำแน่นอนไม่มีใครลงทะเลแน่นอนเพราะอดหลับอดนอนกลางดึกกลางดื่นอย่างเงี้ยนะคะหรืองานอะไรคะเลือกปลาคัดปลาแยกปลาหรือยืนนานๆในงานโรงงานเพราะอะไรคนไทยเราเป็นไงคะการศึกษาสูงขึ้นเรียนมากขึ้นจบป.ตรีป.โทกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นการที่จะทำงาน สาม ดี หรืองานสกปรกแบบนี้เราไม่ทำกันดังนั้นจึงมีการปรับปรุงแก้ไขนะคะ ประกาศงานห้ามเพิ่มขึ้นมานะคะโดยมีเงื่อนไขว่าอย่างเช่นมีทั้งหมดเนี่ยสี่สิบบัญชีสี่สิบอาชีพนะคะซึ่งเป็นบัญชีใหม่ บัญชีใหม่เนี้ยเราจะมีเลยว่าอะไรที่ห้ามคนต่างด้าวทำเด็ดขาด ห้ามต่างด้าวทำเด็ดขาดเนี่ยคือบัญชีที่หนึ่งจะมียี่สิบเจ็ดอาชีพ อย่างเช่น เร่ขายของหน้าเร่ขายสินค้าเราก็ไม่ให้อันนี้ค่ะนี่นี่คือเป็นสี่สิบบัญชีแรกเดี๋ยวเราจะลงมาลงรายละเอียดกันว่ายี่สิบเจ็ดอาชีพที่ห้ามห้ามเด็ดขาดคืออะไรบ้างนะคะส่วนใหญ่จะเป็นอาชีพที่เป็นอัตลักษณ์ของความเป็นไทยเราต้องเก็บไว้อย่างเช่นมัคคุเทศก์เรารู้ดีที่สุดว่ามัคคุเทศก์เป็นยังไงเพราะฉะนั้นเขาต้องเราต้องเก็บอาชีพนี้ไว้กับให้คนไทยนะคะและต่อไปก็คือบัญชีที่สองบัญชีที่สองนะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อตกลงของ อี อี ซี สิบประเทศเราตกลงกันตัวเนี้ยเราต้องรักษามาตรฐานไว้นะคะว่าอนุรักษ์ไว้ให้คนไทยอะไรบ้างจริงๆเรามีการทำเยอะมากเลยนะแต่ว่าเราเก็บสามอาชีพเนี้ยที่เราตกลงกับสิบประเทศได้ว่ามีอาชีพอะไรบ้างแล้วรายบัญชีที่สามก็เป็นบัญชีแปดอาชีพนะคะมีแปดอาชีพก็คืออาชีพเนี้ยจะสามารถให้คนต่างด้าวสามสัญชาตินะคะรวมทั้งอีกสัญชาติหนึ่งก็คือเวียดนามนะคะที่จะเข้ามาได้แต่ต้องเข้ามาโดยเงื่อนไขของ เอ็ม โอ ยู ที่สามารถทำงานในอาชีพนี้ได้ แล้วบัญชีที่สี่มีทั้งหมดแปดอาชีพนะคะบัญชีที่สามมีมีแปดนะคะมีทั้งหมดแปด แปดอาชีพแต่บัญชีที่สี่มีเพียงสองอาชีพที่เราเคยให้เดิมอยู่แล้วสามสัญชาติเนี้ยก็คือกรรมกร กรรมกรแต่เมื่อก่อนมีคนรับใช้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่คนรับใช้เนื่องจากมีการข้อเรียกร้องว่าคนไทยทิ้งร้านไว้แล้วให้คนต่างด้าวขายอะไรเงี้ยอ่าก็เลยมีเพิ่มมาอีกหนึ่งอาชีพก็คือเป็นการแบบขายขายสินค้าหน้าร้านนะคะขายสินค้าหน้าร้านเนี่ยคือเป็นอาชีพที่เพิ่มเติมขึ้นมาแต่สิ่งเหล่านี้ทุกท่านต้องเข้าใจว่า อะไรที่ให้ได้ ให้ได้แบบมีเงื่อนไขแล้วนายจ้างต้องทำยังไงในการจะเปลี่ยนจากเดิมที่เป็นกรรมกรจะไปเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเนี่ยที่ให้ได้เนี่ยต้องทำอย่างไรทำแบบไหนและอาชีพที่ห้ามเด็ดขาดเราจะทำยังไงเพื่อสงวนสิทธิ์คนไทยไว้ให้ให้คนไทยเนี่ยไว้ทำงานอย่างเช่นเหมือนอะไรคะเร่ขายสินค้าพวกเราเนี่ยขายตรงไหนก็ได้คนไทยขายตรงไหนก็ได้แต่ปรากฏว่าเวียดนามพม่าที่เดินขายสินค้าของเป็นของตัวเองกิจการของตัวเองอันนี้ไม่ได้เราต้องสงวนไว้อย่างเช่นการเจียระไนเพชรพลอยหรือแม้กระทั่งนวดแผนไทย นวดแผนไทยเราก็ต้องเก็บไว้เพราะอะไรคะนวดแผนไทยมันเป็นสิ่งที่คนไทยได้คิดมาเหมือนจากวัดโพเนี่ยโอ้โหถ้าดัดฤาษีดัดตนอะไรทั้งหลายเนี่ยมันเป็นอาชีพที่ต้องเก็บไว้ให้พวกเราลูกหลานไทยเก็บไว้ในการที่จะรักษาไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของความเป็นไทยแต่สิ่งเหล่านี้ทุกท่านต้องรับทราบนะคะ นี่คือความมั่นคงของชาตินี่คือความที่เป็นอัตลักษณ์ของประเทศไทยอาชีพทั้งหลายถ้าทุกคนสงวนไว้ว่านี่ของเราถ้ารู้เบาะแสหรือใครทำที่ไม่ถูกต้องท่านต้องแจ้งเดี๋ยวเราจะมาลงดีเทลของแต่ละอาชีพว่าอาชีพที่ห้ามเด็ดขาดคืออะไรบ้างแล้วท่านต้องคิดเลยนะคะตรงเนี้ยเราต้องสงวนไว้ไว้ให้ลูกหลานเราวันนี้เราอาจจะปล่อยปละละเลยแต่ต่อไปเราต้องเก็บไว้ให้ลูกหลานเราสถานการณ์โควิดไม่รู้จะมีอีกยาวนานแค่ไหนดังนั้นการขายของหน้าร้านการที่จะเป็นมัคคุเทศก์หรืออะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยหรือนายหน้านายหน้าเนี่ยเยอะมากเลยนะคะที่ต่างด้าวสามสัญชาติมาแอบลักลอบทำเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่เราต้องสงวนไว้ขอให้คนเมืองเพชรรักษาอาชีพไว้เพราะคนไทยไม่มีใครรู้ดีเท่ากับคนไทยด้วยกันว่าอาชีพไหนที่เป็นสิ่งที่เราต้องสงวนนะคะขอให้ทุกท่านดูแลในเรื่องของอาชีพที่เราต้องสงวนไว้อาชีพที่เราต้องให้ถ้าเราไม่รู้จะเราจะรักษาอาชีพของเราไม่ไม่ได้ค่ะ
ทั้งหมดก็เป็นข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี ซี ที วี สองศูนย์หนึ่งแปด สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สารพันปัญหามีคำตอบ คุณทราบหรือไม่ว่างานวันกาชาดมีครั้งแรกในรัชสมัยใด หนึ่ง รัชกาลที่เจ็ด สอง รัชกาลที่แปด สาม รัชกาลที่เก้า งานวันกาชาดมีครั้งแรกในรัชสมัยใด คำตอบคือรัชกาลที่เจ็ด
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่บัญชีที่หนึ่งที่มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด อาชีพนะคะเป็นการที่งานที่เป็นห้ามคนต่างด้าวทำเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นสามสัญชาติหรือเป็นแรงงานที่มี skill มีฝีมือก็ห้ามทำเด็ดขาดตัวเนี้ยงานที่เราสงวนไว้ก็คือการแกะสลักไม้ขับขี่ยานยนต์การขายทอดตลาดเจียระไนเพชรพลอยงานเสริมสวยงานทอผ้าด้วยมือนะคะแล้วก็งานทอเสื่อ งานทำกระดาษสาด้วยมือ งานทำเครื่องเขิน งานทำเครื่องเขินตรงเนี้ยสิ่งที่ตรงเนี้ยที่เราต้องดูก็คืองานทำเครื่องเขินเครื่องดนตรีไทยเห็นไหมคะเป็นความเป็นไทยหมดเลยค่ะเครื่องถมการทำเงินทองนาคการทำร่มการทำลงหินตุ๊กตาทำบาตรทำผ้าด้วยมือพระพุทธรูปทำร่มนายหน้าตัวแทนนวดแผนไทยมวลบุรีเห็นไหมคะเรายังเก็บไว้เลยมัคคุเทศก์งานเร่ขายสินค้างานเรียงตัวอักษรตามโรงพิมพ์ต่างๆนะคะแล้วก็งานสาวบิดเกลียวไหมงานเลขานุการงานบริการทางกฎหมายสิ่งเหล่านี้เป็นงานที่เราต้องสงวนไว้เพราะเนื่องจากงานทั้งนี้งานเหล่านี้เป็นงานที่เป็นอัตลักษณ์ของความเป็นไทยอย่างเช่นถ้าหากว่าเราบอกว่างานหล่อพระพระพุทธรูปพระพุทธรูปของอะไรคะพระพุทธรูปของของประเทศหนึ่งอาจจะลืมตาแต่พระพุทธรูปของประเทศไทยเป็นไงคะท่านหลับตาท่านจะเหมือนกับทำสมาธิเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็จะมีความแตกต่างกันพระพุทธรูปยังแตกต่างกันเหมือนการขับขี่รถยนต์ก็เป็นสิ่งที่เราสงวนเพราะอะไรคะเพราะการขับขี่รถยนต์เป็นความไม่มั่นคงถ้าหากว่าต่างด้าวขับรถแล้วมีวัตถุระเบิดไปวางที่ไหนเนี่ยมันก็ปัจจัยความเสี่ยงช่างเนี่ยนายท้ายเรือเขาก็สงวนไว้เพราะมันเป็นการขับขี่ยานยนต์เหมือนกันเขาถือว่าเป็นยานยนต์เหมือนกันและอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างเช่นอาชีพของการอะไรคะนวดแผนไทยมักจะมีแฝงในการนวดที่เป็นสปากับนวดแฝงนวดแผนไทยการนวดสปามีเอาทางทางทางฝ่ายยุโรปเนี่ยมาผสมผสานแต่ตัวเนี้ยจะไม่มีเลยนะคะถ้านวดแผนไทยจะเป็นฤาษีดัดตนเรือทั้งหลายและในส่วนอีกงานหนึ่งจะเป็นงานมัคคุเทศก์มัคคุเทศก์เราก็ต้องสงวนถามว่าจังหวัดเพชรบุรีใครจะรู้ดีถ้าว่าทำไมถึงมีปราสาทแดงที่พระที่เขาพระนครคีรีมีเพราะอะไรคะเพราะเรามีอัตลักษณ์ความเป็นมาซึ่งใครก็เล่าไม่ได้เท่ากับมัคคุเทศก์ของไทยมัคคุเทศก์ของไทยจะถูกถ่ายทอดมาแล้วว่าพระนครคีรีเกิดมาได้ยังไงอันนี้แหละค่ะเป็นอาชีพที่เราต้องสงวนไว้และส่วนใหญ่คนจะไม่เข้าใจเร่ขายสินค้าก็เหมือนกันต่างด้าวไปเที่ยวขายของตามตลาดนัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้ก็ทำไม่ได้ค่ะเพราะเป็นอาชีพที่สงวนไว้สำหรับให้คนไทยเท่านั้นถ้าหากว่าพวกเราไม่รักษาอาชีพเหล่านี้ยี่สิบเจ็ดอาชีพไว้แล้วเราจะให้พวกเขาทำหมดหรอคะเราต้องเก็บไว้ให้คนไทยค่ะ